You're listening to Line Developers Podcast.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ LINE Developer Podcast นะครับ คุณอยู่กับแทนวลิต วันวิทู Developer Relation จากบริษัท LINE ประเทศไทยครับ
และตีจิรวัฒน์การันวิทยาการ Tech Evangelist จากบริษัท LINE ประเทศไทยครับ วันนี้เราจะมาชวนคุยกันในหัวข้อเกี่ยวกับแชทบอทนะครับที่จะช่วยนะครับแล้วก็พัฒนา Customer Service นะครับว่าเราจะใช้แชทบอทเนี่ยมาช่วยได้ยังไงบ้างนะครับ
อืม
เราเอาบทความมาจาก Medium นะครับ medium dot com นะฮะชื่อบทความว่า How Chatbot นะฮะ are transforming customer service with เอ ไอ นะครับ
โอ
เขียน้โดย Publication นะครับที่ชื่อว่า Chatbot Live นั่นเองนะครับ
อ่าหลักๆในบทความครับพี่ตีเขาพูดถึงว่าแบบหลายๆธุรกิจเนาะในปัจจุบันก็เริ่มเอาเทคโนโลยีแชทบอทมาใช้มากขึ้นอ่าลูกค้าก็เริ่มคุ้นเคยละบางทีแบบเราเข้าไปหน้าเว็บไซต์อะไรเงี้ยก็จะมีแบบเหมือนเป็นมุมล่างขวาเขียนว่าเฮ้ยแชทไหมเออ
ครับ อ่า
เป็นเหมือนแบบว่าเออคุยมีอะไรให้เราช่วยไหมอะไรประมาณเนี้ยเออก็คือเราจะเริ่มเห็นประมาณนี้มากขึ้นนะครับแล้วก็ลูกค้าก็เริ่มคุ้นเคยแล้วก็ยอมรับการเขาเรียกว่าอะไรเหมือนไปใช้บริการหรือสอบถามข้อมูลต่างๆเนี่ยผ่านแชทบอทมากขึ้น
ครับ อืม สะดวกครับ
ใช่ครับมันก็ง่ายสะดวก
ครับ
ก็ Accenture เนี่ยเขาบอกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้บริโภคในยุคนี้นะครับเขาไม่สนใจแล้วว่าจะคุยอยู่กับคนหรือจะแชทบอทขอให้ได้รับบริการเท่านั้นโอเคละ
อืม เห็นด้วยนะ
เออ ก็ส่วนตัวผมก็ใช้นะพี่ติเหมือนแบบว่า
ครับ
ตอนที่อย่างเราซื้อตั๋วเนาะเราซื้อตั๋วไปเที่ยวอะไรเงี้ยช่วงก่อนอันนี้ก็แบบบินไม่ได้ก็จะต้องมีการ refund อะไรเงี้ยโอ้ผมโทรไป
ครับ
call center โทรไงก็ไม่ติดพี่ติ
โอ้ คนโทรเพียบ
ผมว่าโอ้น่าจะแบบ call center น่าจะแบบไฟลุกกันอยู่น่าจะแบบงานเข้าอย่างรุนแรงอะไรเงี้ยนะครับก็
<laughs> ครับ
เออก็ใช้ผมก็ทำผ่านทำเรื่อง refund ผ่านแชทบอทก็สะดวกมาก
คือจบ จบ transaction ได้บนแชทบอทเลย
ใช่ใช่นะครับ
โอ้โฮ
เสริมอีกนิดนึงข้อมูลจาก American Express เนี่ยก็พูดถึงผู้บริโภคของฝั่ง ยู เอส เขาก็บอกว่าหนึ่งในสามเนี่ยของผู้บริโภคเนี่ยนะก็คือบอกว่าย้ายค่ายเลยอ่ะเออเหมือนแบบ
ครับ
switching company ก็คือเหมือนแบบจากอีกเจ้านึงไปอีกเจ้านึงเลยนะถ้าได้รับบริการที่แบบไม่ดีอ่ะ customer service ไม่ดี
แสดงว่ามันมีผลมากในการที่จะเปลี่ยนใจคน
อืม จริงจริงครับผมก็จะเห็นได้ว่าเออการบริการบางส่วนเนาะที่อาจจะยังเป็นแบบ traditional อยู่นะครับก็จะเอ่อมีปัญหาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นในการบริการของลูกค้าคุณเนี่ยถ้าเอาแชทบอทเข้ามาช่วยเนี่ยเข้ามาใช้เนี่ยก็จะสามารถตอบสนองเอ่อเรื่องหลักๆที่ลูกค้าคาดหวังก็คือแบบต้องการรับบริการแบบรวดเร็วทันทีอ่ะพี่ติ
แน่นอน
อืมมันเหมือนยุคนี้เราความเขาเรียกว่าความอดทนเราต่ำลงเนาะ ก็เหมือนแบบว่า
<chuckles> ด้วยเทคโนโลยี <chuckles>
ใช่มันเราเราอยากได้อะไรสมมติเราอยากหิวข้าวแล้วก็อ่ะเปิด LINE MAN มาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ครับ
อยากจะดูทีวีก็ LINE ที วี อะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เหมือนแบบมันต้องได้นะตอนนั้นอ่ะเออมันมันมันเป็น
คือเนื่องด้วยแบบว่าอินเทอร์เน็ตก็ดีเทคโนโลยีก็ดีเนี่ยทุกอย่างมันรวดเร็วมันตอบสนองเราเร็วอะนะครับผมว่ามันก็เลยมันมันเปลี่ยนพฤติกรรมพวกเราอะ
ครับ จริงจริง อืมอืมถูกเนาะถ้าเกิดว่าธุรกิจเนี่ยเอาแชทบอทเข้ามาช่วยบริการเนี่ยผมว่ามันก็จะช่วยตอบสนองความคาดหวังลูกค้าได้เนาะอืม
นะฮะ จริงครับ
ในบทความเขาแนะนำสิบประเด็นหลักๆที่แชทบอทเนี่ยจะเข้ามาช่วยบริการลูกค้าให้ดีขึ้นได้นะครับก็เริ่มตั้งแต่ข้อแรกก็คือ
ครับ
deliver instant customer support นะครับ
ครับ
ข้อที่สอง twenty-four by seven availability อ่า ยี่สิบสี่คูณเจ็ดนั่นเองนะครับ
ครับ
ข้อที่สาม deliver seamless hybrid support along with live chat อ่า
โอ้ชื่อเท่มากข้อนี้
อ่า hybrid support เท่มากนะครับข้อที่สี่
ครับ
easy scalability นะครับ
อืม
ข้อที่ห้า reduce your cost of customer support with bots นะครับ
อืม
ข้อที่หก reduce support tickets ข้อที่เจ็ด collect customer feedback and information ข้อที่แปด automate your social media support
โอ้โฮ
ข้อที่เก้า
เท่เลย
minimize ไอ วี อาร์ frustrations นะครับแล้วก็ข้อที่สิบ better chatbot support equals higher customer happiness อ่า
ครับสิบข้อด้วยกันที่จะเข้ามาช่วยนะฮะ
ใช่ครับอืม
เราไปเจาะลึกกันทีละข้อเลยไหมครับแทน
ได้ครับพี่
มาที่ข้อหนึ่งกันเลยครับเรื่องของการ deliver instant นะครับ customer support หรือการให้ความช่วยเหลือนะครับตอบสนองผู้ใช้เนี่ยลูกค้าเนี่ยทันทีทันใด
อืมอืม
นะครับ The Retail Executive Survey นะครับเป็น survey ที่พบว่าธุรกิจเนี่ยมีโอกาสที่จะสูญเสียลูกค้าไปถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจากการที่ต้องให้ลูกค้ารอนะครับ
โอ้โหครับอืม
เคยไหมฮะโทรไป call center แล้วต้องรอนานๆ
โอ้แทบอยากย้ายค่ายเลยพี่ไม่ใช่
<chuckles> บางทีแบบเออเราเราได้ยินคนบ่นกันเยอะเหมือนกันนะเรื่องที่แบบว่าโทรไปแล้วก็ไม่มีคนแบบต้องรอนานยังไม่มีคนรับสายสักทีครับเขาก็เลยบอกว่าหนึ่งในความผิดหวังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของลูกค้าคือไม่สามารถได้รับการตอบสนองอ่ะแบบทันทีทันใดอ่ะนึกออกไหมฮะแทน
อืม อืม จริงจริงอันนี้ก็เห็นด้วยอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่เกริ่นไปแล้วนิดนึงเนาะก็คือความคาดหวังของผู้บริโภคยุคปัจจุบันก็เราความอดทนเราต่ำลงนะครับเราอยากจะได้แบบเหมือนมันต้องเดี๋ยวนั้นอ่ะอืมเอาอย่างนั้นเลยก่อนนะครับเราจะขอข้อมูลหรือจะขอบริการขอ
ครับ ครับ
service อะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าแบบเราอยากได้เลยเช่นเอ่ออย่างตัวอย่างที่ผมทำ refund กับเอ่อสายการบินเจ้าหนึ่งเนี่ยก็ตอนแรกก็พยายามโทรไป
ครับ
call center ยังไงก็ไม่ได้นะครับโทรไปยังไงก็ไม่ติดอีเมลก็หายแล้วก็พยายามไปกรอกฟอร์มในเว็บไซต์ก็หายเหมือนกัน
อืม
นะครับสุดท้ายเห็นว่ามันมีแชทบอทอยู่เฮ้ยก็ลองดูก็ลองไปแชทกับแชทบอทเออมันมันช่วยได้พี่ติมันมันทำ
ครับ ครับ
flow ไว้โอเคเลยมันจะค่อยๆถามข้อมูลพี่ติ verify ตัวตนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กรอกเอ่อว่าเอ้ยบินเมื่อไหร่อะไรยังไงเนี่ยขอยืนยันตัวตนเสร็จแล้วปุ๊บถ้าแบบทำ
อืม
transaction จบได้เลยว่าเฮ้ยเราต้องการ refund แล้วก็สักพักมันก็เหมือนส่งเมลคืนมาแบบเออมันก็ค่อยไป process หลังบ้านซึ่งผมอะไม่ได้ต้องการแบบต้องการเงินเดี๋ยวนั้นไงแต่ผมอยากจะทำเรื่องนะเดี๋ยวนั้นเออคือคุณไป
ให้จบ ให้จบ
ใช่คุณไป refund หลังบ้านแบบเออสามสิบวันสี่สิบห้าวันอะไรก็ได้ประมาณนั้น
อันนี้ตอนจบคือแทนได้เงินคืนไหมครับ
อ่ะได้เงินคืนพี่ได้เงินคืนได้เงินคืน
<chuckles> อ๋อได้นะ โอเค ก็คือผ่านแชตบอตก็ได้เงินคืนได้เหมือนกัน
<laughs> ใช่ใช่ครับผมอืม
นะครับ คือแชตบอตเนี่ยจะบอกว่ามันอาจจะไม่ได้สามารถเข้ามาแก้ปัญหาได้ทุกเรื่องก็จริง
อืมอืม
นะครับ แต่อย่างน้อยเนี่ยมันจะมาตอบคำถามมาตอบปัญหาของลูกค้าเนี่ยที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้ทันทีทันใดนึกออกไหมครับ
อืม ใช่จริงจริง
ทำให้เรารู้สึกว่าเราถามไปมีคนตอบกลับทันทีนึกออกไหมครับ
อืมอืม
อันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนความประทับใจความพึงพอใจของผู้ผู้ใช้เลยลูกค้าเราเลย
อืมจริงผมว่าอันนี้ช่วยได้เยอะมากๆถ้าเอาแชทบอทเข้ามา
นะฮะ ใช่ นี่คือเรื่องแรกนะฮะ ตอบสนองแบบทันทีทันใดนะฮะ
ครับผม
ข้อสองครับ อันนี้ผมชอบนะฮะ
ครับ
ยี่สิบสี่คูณเจ็ด นะฮะ
<chuckles>
availability นะฮะ ก็คือความที่แบบสามารถพร้อมในการใช้งานอยู่ตลอดเวลานั่นเอง
อืมอืม
นะฮะ เขาบอกว่าจาก survey เขาบอก สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ของลูกค้าหรือผู้บริโภคเนี่ยนะฮะ
ครับ
คาดหวังว่าจะได้บริการที่แบบว่าตื่นมาตอนตีสองเนี่ยก็ทักไปแล้วต้องตอบอะนะฮะ
อืม <chuckles> โอ้โหสุดยอด
เอาอย่างนั้นเอาอย่างนั้นเลยนะฮะ
ครับผม อืม
ในบทความเนี่ยเขาย้ำว่าการให้การตอบสนองที่รวดเร็วนะฮะแล้วก็แบบว่า
ครับ
availability คือตลอดเวลาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเวลาไหนก็ตามนะฮะ เป็นปัจจัย
อืม
มันเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดความแตกต่างในการให้บริการการรักษาลูกค้านะฮะ กับ
อืม
ถ้าเปรียบเทียบกับเจ้าที่มันแบบ เอ่อ อาจจะไม่พร้อมที่จะเป็น ยี่สิบสี่คูณเจ็ด อย่างเงี้ยคือ
ครับ
ลูกค้ารู้สึกถึงความแตกต่างได้
จริง
นะฮะ จริงๆมันไม่ใช่เฉพาะเรื่องที่จะไปตอบลูกค้านะเรื่องของโอกาสทางธุรกิจอื่นๆ
อืมอืม
เช่นพวกแบบ พวกที่ทำช้อปปิ้งออนไลน์
การขายใช่ไหมอืมอืมอืม
เออ การขายเงี้ย มันก็คือเรียกได้ว่ามันเซลล์ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงชอบไหมเนาะเราก็ชอบใช่ไหมฮะ
เออจริงเนาะเราสมมุติตอนนั้นเราอยากได้เราตีสองเราอยากได้แล้วเราแบบคนขายไม่พร้อมอย่างเงี้ยขายขายให้เราไม่ได้อะสมมุติว่าจะรอให้เราตื่นมาสิบโมงแล้วค่อยมาซื้ออีกทีนึงมันแบบมันก็ไม่ซื้อแล้วป่ะพี่ใช่ไหม
ใช่ ครับ
เออ
ใช่ครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าแชทบอทนะฮะ สามารถที่จะทำงานได้แบบว่า ยี่สิบสี่คูณเจ็ด คือตลอดเวลาเนี่ย ผมว่า
อืม
นอกจากที่ลูกค้าจะประทับใจนะครับอยู่กับเราสร้างความแตกต่างกับคู่แข่งแล้วนะครับ
ครับ อืม
ธุรกิจเรายังเติบโตไปได้แบบก้าวกระโดดด้วย
อ่าสุดยอด
นะฮะ ครับ
ครับผม
ข้อที่สามกันเลยดีกว่านะฮะ
ครับ
มาที่ข้อที่สามเนี่ยมันชื่อว่า Deliver Seamless Hybrid เนี่ยชื่อนี้ผมชอบเลยนะ มีคำว่า Hybrid เนี่ยนะฮะ
เออเท่นะอืม
Hybrid Support along with Live Chat นะฮะโอ้โหฟังปุ๊บผมว่าเดาได้
อืม
ทุกคนน่าจะเดาได้ว่ามันเป็นการผสมผสานระหว่างแชทบอทกับแอดมิน
อืม อ่า
นะครับ ในการที่จะตอบสนองลูกค้านะครับ
ครับ
ในบทความเนี่ยเขาบอกว่าการที่จะใช้ทั้งคนที่เป็นแอดมินเนี่ยนะครับแล้วก็ตัวแชทบอทเนี่ยมาผสมผสานกันเพื่อบริการเนี่ยให้บริการเนี่ย
ครับ อืม
มัน มันจะให้บริการที่เขาเรียกว่าไงมันพิเศษกว่าดีกว่านะฮะ
อืมอืมอืม
เพราะว่ามันจะช่วย balance ให้กับทีม support ได้ด้วยอย่างเช่นเวลาที่มีคำถามจากลูกค้าลูกค้าทักเข้ามาเนี่ย
อืม
เหมือนตัวแชทบอทเนี่ยอาจจะเป็นด่านแรกที่จะช่วยกรอง
ครับ
นึกออกไหมฮะ
อืมอืม
กรองว่าเนี่ยเป็นคำถามประเภท A B C D นึกออกไหมฮะ
อืม
แล้วถ้า A B C D เนี่ยแชทบอทสามารถตอบได้แชทบอทตอบจบเลยนะฮะ
อืมครับ
แต่ถ้าแชทบอทตอบไม่ได้เนี่ยเราสามารถที่จะ
อืม
direct นะครับส่งมาให้กับแอดมินเนี่ยช่วยตอบได้อีกอย่างเงี้ย
อืม
นะฮะมันก็เรียกว่าไงการบริการมันจะดูสมบูรณ์มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นน่ะนึกออกไหมฮะ
จริงจริงเพราะว่ามันผสมผสานเนาะไฮบริดสมมุติว่าแบบ
ใช่ครับ
สมมุติเราอยากให้คนตอบเงี้ยพอทักมาปุ๊บให้คนรอตอบเลยบางทีมันก็ไม่ได้ไงเพราะว่าคนก็เราก็สเกลคนในระดับหนึ่งใช่ไหมครับแต่ว่าถาแชทบอทเนี่ยทักมาปุ๊บมันตอบได้เลยแต่โอเค
ใช่ครั้บ ใช่
บางเอ่อ complex question หรือว่าบางคำถามอาจจะตอบไม่ได้มันก็ถ้าให้คนมาช่วยเซิร์ฟอีกทีหนึ่งเนี่ยก็โอ้โหผมว่ามัน perfect solution นะ
ใช่ครับอย่างใน
อืม
LINE เนี่ยที่ผมเคยเห็นบางเจ้าอาจจะอาจจะยังไม่ถึงกับขั้นว่าฉลาดที่จะส่งต่อไปเองให้ให้แอดมินนะครับแต่ที่ผมเห็นเนี่ยมันจะมีแบบว่าถ้าเกิดว่ามันเข้าเหมือน
อืม อืมอืม
case fallback คือหมายถึงว่า
ครับ
ตัวแชทบอทเนี่ยไม่มีข้อมูลเนี้ย
ตอบไม่ได้อืม
นึกออกไหมฮะมันก็จะมีพวกแบบลิงก์ที่วิ่งไปให้ call center อ่ะอีกทีนึงอีก
อ่า
นึกออกไหมฮะ เออดูฉลาดดีอย่างเงี้ยนะฮะ
เออเออก็ดีนะเป็น flow ที่ดีนะครับ
ใช่ครับ
หรือว่าอย่างล่าสุดพี่ตีใน LINE เรามีเป็นเราสามารถใช้ตัว
ครับ
LINE My Shop พี่ตีที่จะสามารถเปิด
อา
bot mode แล้วก็เปิด chat mode พร้อมกันนะ
อานะฮะ
อืมก็ทำให้ช่วยที่แบบว่าเออสมมุติเรามีแชทบอทอยู่แล้วจากตัว โอ เอ Official Account เนี่ยก็แชทบอทก็เปิด bot mode ไปนะครับแต่ว่า
ครับ
เสริมด้วยตัว LINE My Shop เนี่ยก็เป็นส่วนที่แชทหลังบ้านให้แอดมินเข้ามาตอบได้อืม
อานะฮะ
อืมครับผม
อันนี้อันนี้นี่ใน Community ของพวกเราตอนนี้มีคนเล่นตัวนี้เยอะมากเลยนะฮะ
จริงจริงก็อืม
ใช่ครับและที่สำคัญอีกนิดนึงแล้วกันขอขายอีกนิดนึงว่า LINE My Shop นะฮะใครฟังอยู่หลายคนนี่อุ้ยต้องเสียเงินซื้อหรือเปล่าฟรีนะครับ
ได้พี่ <laughs> อ่าใช้งานได้ฟรีครับก็มี Official Account ก็เปิดได้เลยอืม
ฟรีนะครับ อ่าใช่
โอเคนะครับถัดไปข้อที่สี่ครับ easy scalability นะครับจริงๆส่วนใหญ่เราก็จะพอรู้เนาะว่า traffic แบบช่วงไหนที่ลูกค้าเข้ามาเยอะเช่นแบบเทศกาลหรือว่าแบบอย่าง
ปีใหม่
เอ่อปีใหม่หรืออะไรเงี้ยเราก็จะพอจะ forecast ได้ระดับหนึ่งแบบผมเคยเข้าไปดูเอ่อทีมพี่ๆ call center เขาทำงานกัน
อ่า
ช่วงที่แบบไม่ใช่ rush hour มากเขาก็อาจจะคนไม่ได้ full team มากพี่ตี
ครับ
เอ่อแต่อย่างถ้าแบบช่วงที่แบบเออดูแล้วเป็นช่วงที่ peak time หรือว่าเขาอาจจะเคยมี forecast ว่าเอ้ยเออช่วงนี้คนใช้เยอะหรือว่าแบบเออมีเหตุการณ์อะไรประมาณนี้เขาก็จะเหมือนแบบเออเรียกคนมาเพิ่มหรือว่าคนก็จะในห้อง call center ก็จะเยอะหน่อย
อาเพราะว่ามันจะต้องมีคนโทรมาเยอะแน่
อ่าประมาณนั้น ใช่ใช่เขาก็สเกลกันประมาณนั้นแบบเป็นคนเข้าคนออกอะไรเงี้ยแต่ว่า
ๆครับ
อย่างล่าสุดอย่างเหตุการณ์โควิดอย่างเงี้ยพี่ตี
ครับ
คือแบบ customer support ของบางอุตสาหกรรมเนี่ยแบบอุตสาหกรรมท่องเที่ยวอุตสาหกรรมสายการบินอะไรเงี้ยยังไงเนี่ยผมบอกเลยว่าเขาสเกลคนยังไงก็ไม่ทัน
ครับ อืมจริง
อืมสมมุติว่าแบบจากเดิม เขากะว่าสักแบบร้อยแชทวันหนึ่งอะไรเงี้ยปรากฏถ้าเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยมันเข้ามาทีแบบสี่ห้าร้อยแชทแน่นอนทำยังไงก็สเกลไม่ทันครับอืม
ครับ โอ้โฮ ครับ
ซึ่งตรงนี้แหละแชทบอทก็จะเข้ามาช่วยได้
แชร์นิดหนึ่งแทน พี่ตี๋เองเคย
ได้พี่
เคยเข้าไปดูงานทีม call center เหมือนกัน
ครับผม
นะครับ แล้วก็มันเคยมีเหตุการณ์ที่ service มันมีปัญหาใช้งานไม่ได้นะครับ
อืมอืมอืม
ช่วงนั้นมันก็จะมี transaction เยอะมากเลย คือได้
อ๋อ
ได้เห็นจริง ๆ คือได้เห็นเลยว่าแบบมันมีคิวที่ต้องรออะครับ
อืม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 
แบบจากปกติเนี่ยอาจจะรอหลัก หลักหน่วยใช่ไหมครับ อันนี้เป็นรอหลักร้อยเงี้ย
อืม โอ้
ซึ่งหลายคนอาจจะรอไม่ถึงจนมาถึงคิวตัวเองนึกออกไหมครับ
ไม่ไหวอ่ะอืมรอไม่ไหวบางทีครับ
เพราะฉะนั้นแชตบอตอย่างที่แทนบอกอะ easy scalability เนี่ยนะฮะมันทำงานแทนคนแล้วมันมาเท่าไหร่เราก็เตรียมเซิร์ฟเวอร์เตรียม
อืม จริงจริง
ตัวแชตบอตของเราให้พร้อมก็พอนะฮะ มันก็สเกลไปได้
ใช่ครับด้วยเทคโนโลยีเนาะเราก็สเกลเพิ่มลดช่วงไหนใช้น้อยก็ down เซิร์ฟเวอร์ลงหรืออะไรเงี้ย
ใช่ครับ
ก็ทำให้แบบเอ่อการที่จะสเกลขึ้นลงเนี่ยง่ายสะดวกครับผม
ใช่ครับ มาช่วยได้เลยครับ
ใช่นะครับข้อที่ห้านะครับ reduce your cost of customer support นะครับก็คือช่วยลดต้นทุนนั่นเองอันนี้ก็ตรงไปตรงมาเนาะก็จะช่วยประหยัดต้นทุนนะครับในการที่จะแบบในการดำเนินงานเป็นอีกหนึ่งเรื่องสำคัญที่ธุรกิจต้องแบบควบคุม
ครับ
budget อะไรอย่างเงี้ยอืมอย่างสมมติเราเพิ่มคนเนี้ยก็ผมว่านอกจากเรื่องค่าใช้จ่ายก็ต้องใช้เวลาเนาะมันไม่ใช่แบบว่าเราเพิ่มคนปุ๊บเขาเข้ามาปุ๊บเขาทำงานให้เราแบบ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนคนที่ทำงานมาอยู่แล้วได้เลยพี่ตินึกออกไหม
โอ้โฮ ไม่ ไม่น่าได้นะ
ใช่ก็คือต้องเข้ามาต้องมีการอบรมมีการ train ต้องอาศัยประสบการณ์อะไรเงี้ย
อืม
เพราะฉะนั้นก็
ครับ
แชทบอทเนี่ยก็จะเข้ามาช่วยจัดการ request เยอะๆได้ในเวลาเดียวกันแบบที่ cost มันไม่ได้เพิ่มขึ้นเยอะอืมประมาณนั้น
ครับ คือเอามาช่วย มา มาบวกกับแอดมินก็ได้ ถูกไหมครับ
ใช่ใช่ถูก
ก็คือแชตบอตบวกแอดมินเนี่ย อย่างที่ข้อก่อนหน้านี้ที่บอกไป ทำให้ประสิทธิภาพเราเพิ่มขึ้นไปอีก เราตอบสนองลูกค้าได้เร็วขึ้นไปอีก
จริง
นะครับ
จริงครับโอเคข้อที่หกนะครับ reduce support ticket นะครับอันนี้จากตัวเลขของ ไอ บี เอ็ม นะครับเขาประมาณกันว่าไอ้ support ticket support ticket ก็คือเหมือนพี่ติมี call center เนาะแล้วก็
ครับ
มี request เข้ามาแล้วเขาก็คล้ายๆเปิด ticket เปิดเหมือนแบบเปิดงานว่าเอ้ยเออมีคิวคนนี้ต้องการความช่วยเหลืออะไรบ้างอะไรเงี้ยเออก็อันนี้เรียกว่า
อา ครับ
support ticket นะครับ ไอ บี เอ็ม บอกว่า support ticket เนี่ยในปีปีหนึ่งนะครับเกิดขึ้นราว สองแสนหกหมื่นห้าพัน ล้านใบโอ้โห
เพียบเพียบ เพียบ
นะครับก็ทำให้แบบต้นทุนการบริการลูกค้าเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม ล้านล้านดอลลาร์ก็คือแบบโอ้โหไม่รู้ไม่รู้ศูนย์กี่ตัว
โอ้โฮ เยอะมาก
นะครับเพราะฉะนั้นการใช้แชทบอทเนี่ยมาแบบตอบคำถามบางอย่างหรือว่าช่วยบริการบางอย่างที่ทำที่แชทบอทสามารถทำได้เนี่ยก็จะเป็น solution ที่ช่วยลดจำนวน ticket ได้ทันทีนะครับช่วยลดภาระของทีมงาน
ครับ
support ได้ทันทีนะครับอย่างเช่นเราแบบสืบค้นอะไรง่ายๆอันนี้ผมเห็นด้วยนะอย่างแบบ
อืม ครับ
บางทีเราจะไป search ข้อมูลอะไรสักอย่างอ่ะเราแบบบางทีในเว็บมันก็ต้องพี่ติต้องไปถ่ายเองอ่ะเอาง่ายๆอ่าเราต้องไปถ่ายเองว่าเฮ้ยข้อมูลมันอยู่ตรงไหนวะเปิดปิดอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยเออแต่ว่าใช้แชทบอทเนี่ยบางทีมันเราถามปุ๊บมันก็มันไปเอาคำตอบมาให้เราได้เลยอย่างเงี้ยเออมันก็เออใช้งานง่ายเนาะอืม
ใช่ ๆ ๆ ครับ ใช่ เร็วกว่าเยอะ เร็วกว่าเยอะ
จริงครับ ก็ในบทความบอกว่าเอ่อบริษัทที่ใช้แชทบอทเข้ามาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของพนักงานได้ประมาณ สามจุดห้า เท่าอืม
โอ้โฮ
นะครับแล้วก็ความพึงพอใจลูกค้าเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วย ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
แน่นอน อันนี้ผมมั่นใจว่าต้องเพิ่มแน่นอน
โอเคถัดไปข้อที่เจ็ดนะครับ
ครับ
collect customer feedback and information นะครับอันนี้คือรวบรวมคำติชมของลูกค้านะครับ
ครับ
ก็เราจะเห็นได้ว่าปัจจุบันเราจะพูดถึงเรื่องของ feedback is a gift มากขึ้นเนาะพี่ติ
ครับ
ความเห็นของลูกค้าเนี่ยก็คือมีความสำคัญกับธุรกิจมากเราควรจะแบบเออรวบรวมคำติชมลูกค้ามาแล้วก็เอามาพัฒนาสินค้าบริการนะครับแต่บางทีมันก็ยากเหมือนกันนะที่เราจะคอยไปถามลูกค้าทำ
อืม
survey กรอกฟอร์มอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ๆอืม
แบบสอบถามเพราะฉะนั้นเขาเลยบอกว่าเฮ้ยเออคุณลองแทรกคำถามแทรกขอ feedback ไปในแชทบอทไหมเออเวลามันแบบถามให้คะแนนหน่อยให้รีวิวหน่อยอะไรเงี้ยคือทำให้มันแบบ
ครับ
เอาแชทบอทเข้ามาช่วยทำมันดูสนุกขึ้นดูแบบให้ให้ลูกค้า feedback เราง่ายขึ้นประมาณนั้นเออ
ครับ คือผมรู้สึกว่ามัน แบบนี้มันเป็นเหมือนมิติใหม่นะ
อืมอืมจริง
เพราะว่าการให้ feedback เท่าที่ผมในความรู้สึกหลับตาปุ๊บ คำนี้มา ผมจะนึก นึกถึงฟอร์มที่อยู่ในเว็บ
เออต้องไปต้องกรอกฟอร์มอะเยอะ
อา นึกถึงงี้ตลอดเลยนะครับแต่อันเนี้ยมันเหมือนเป็นเพื่อนคุยกันน่ะ
ๆครับ อืมอืมจริงจริง
นะครับ เล่าให้เราฟังหน่อยสินะครับว่าแบบคุณคิดว่าบริการของเราเป็นยังไงบ้าง อย่างเงี้ยนะครับ หรืออะไรอย่างเงี้ย
จริง
คือแล้วมัน
ติดขัดตรงไหนอืม
จริง ๆ ผมก็ตอบไม่ได้ว่ามันดีกว่าหรือไม่ดีกว่า แต่ที่แน่ ๆ คือมันเป็นเหมือนช่องทางใหม่
อืม
ประสบการณ์ใหม่นะ
อ่าจริงจริงถูก
นะ
อืม
เออผมชอบไอเดียนี้มาก
อืมก็หรือบางทีเราอาจจะดูจาก Data เราก็ได้พี่ติอย่างแบบเอ่อลูกค้า drop off ตรงนี้เยอะอะไรเงี้ยหรือมีคำถามที่ถามเข้ามาแล้วแบบแชทบอทตอบไม่ได้อะไรเงี้ยก็คือเราก็แบบเนี่ยดูจาก
ครับ
feedback ดูจาก flow ดูจาก Data เนี่ยก็เอามาปรับปรุงแชทบอทของเราได้ปรับปรุงบริการของเราได้อืม
ครับ เออได้ด้วย ใช่ครับ
ครับผม
อะ มาข้อถัดมาครับ ข้อที่ แปด นะฮะ มาถึงข้อที่ แปด แล้ว
ครับ
Automate your social media support นะครับ
อืม
นะฮะ ยุคนี้มันต้องมีความคำว่า automate มันถึงจะเท่นะฮะ
เออ
ยุคนี้นะฮะ มาขอบริการผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับธุรกิจเนี่ยควรที่จะ
ครับ
utilize ช่องทางเหล่านี้เพื่อที่จะให้บริการลูกค้าได้แบบทันท่วงทีนะฮะทันทีนะฮะ
อืมอืม จริง
สำหรับยกตัวอย่างฝั่ง LINE หน่อยละกันนะฮะตอนนี้นะฮะ
อ่าได้เลยพี่ ครับ
ใครที่ใช้บริการ Official Account ใน LINE ไม่ต้องเขียนโปรแกรมนะฮะ อันนี้จะย้ำว่าไม่ต้องเขียนโปรแกรมนะฮะ
อ่า
เรามีเขาเรียกว่าฟีเจอร์ใหม่ละกัน
ครับ ครับ
นะฮะ ที่อยู่ใน Official Account Manager ที่ชื่อว่า เอ ไอ Response Messages
โอ้ยเท่มาก
นะฮะอ่า
เอไอ โอ้โห
ใครใช้ LINE Official Account นะฮะ อันนี้ขายกันตรงๆ ขายกันตรงๆ นะฮะ
<laughs> ได้เลย
มีเมนูใหม่ ย้ำอีกครั้งว่า เอ ไอ Response Messages อ่ะ ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวที่
ครับ
มีความ เอ ไอ หน่อย ก็คือฉลาดในการที่จะคนพิมพ์แชทเข้ามาเนี่ย
อืมอืม อืม
มันสามารถที่จะ คิดนะฮะ
อืม
ว่ามันอยู่ในบริบทเรื่องอะไร แล้วก็สามารถตอบกลับไปได้เลย
อา ครับ
นะฮะ
ไม่ต้องพิมพ์เป๊ะใช่เปล่าพี่ อันนี้
ไม่ต้องพิมพ์เป๊ะฮะสมมุติว่าอยากจะทักทายแบบ
อา อืม
เฮ้ อย่างเงี้ย
เออๆ
มันก็มันก็ควรจะต้องแบบเข้าใจว่าเนี่ยเป็นการเฮ้ย นายมาทักทายฉันนึกออกไหมฮะ
ทักทาย อา โอเค เฮ้ย น่าสนใจ
มัน ใช่น่าสนใจมาก ใครไม่ได้ไม่ไม่เคยลองเล่นให้ลองเข้าไปเล่นนะฮะ
อืม ๆ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวการที่เราสามารถที่จะตอบสนองลูกค้าได้ทันที แล้วเข้าใจไม่ต้องเป๊ะแบบที่แทนว่านะฮะ
อืม ๆ
ลูกค้าก็จะแบบรู้สึก happy ไหมนะฮะ
จริง
ยังกับคุยกับแอดมินอะไรประมาณนี้นะฮะ
จริง ๆ
โดยปัจจุบันนะครับไอตัวเมนูเนี้ยเราก็จะมีชุดคำถามที่เป็นคำถามพื้นฐานคำถามทั่วไปนะครับ ที่
อืม ๆ
ลูกค้ามักจะถามมักจะใช้นะครับ
อืม
กับตัว Official Account เนี่ยเตรียมไว้ให้แล้วนะครับ เราลองเข้าไปดูได้นะครับ เรายังสามารถเลือกรูปแบบการตอบกลับนะฮะได้นอกจาก text เราก็เลือกเป็นสติ๊กเกอร์รูปเป็นเรื่องเป็นรูปภาพหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะฮะ
อา
อันนี้ก็เป็นเรื่องของการ automate your social media นะฮะตัวอย่างที่เราใช้ก็คือ LINE Official Account นั่นเอง
โอ้โฮ น่าสนใจพี่ ผมว่าแม่ค้าออนไลน์นี่น่าจะชอบแน่เลย
ชอบเลยครับ
เออ เพราะว่ามันแบบมีพื้นฐานเนาะ แบบร้านเปิดปิดกี่โมง อยู่ที่ไหน
ใช่ครับ
อะไรอย่างเงี้ย ส่งของได้ไหม หรืออะไรอย่างเงี้ย มันแบบเป็นชุดคำถามที่ทั่ว ๆไปอะไรเงี้ย
คือมันเป็นเหมือนเอฟ
อืม
เอ คิว อะนะฮะ
อา ใช่ๆดี
แต่ถ้าใครที่เคยเล่นเอ่อ
ๆ อืม
ตัวเอ่อ Auto Auto Response ใช่ไหมนะฮะก่อนหน้า
อา Auto Response Keyword ครับ
นี้ ไม่ได้เก่งเท่าตัวนี้เอางี้ดีกว่า
อันนั้นมันแบบต้องพิมพ์ตรง
นะฮะ
ๆ เลยอะ อืม
อ่าตัวนี้มันจะเก่งกว่า
ตรง keyword ใช่ ตัวนี้เก่งกว่า
ตัวนี้มันจะเข้าใจ context บริบทอะนะฮะ
ใช่ จริง ๆ ไม่ต้องพิมพ์เป๊ะ
ของใช่ครับ ไปลองเล่นกันดู
ครับผม
ตัวถัดมานะฮะ ตัวที่ เก้า แล้วนะฮะ
ครับ
minimize ไอ วี อาร์ frustrations นะฮะ หรือลดความแบบว่าขัดข้องนะฮะในการใช้งาน
อืม
ไอ วี อาร์ แล้วกันนะฮะ
อืม ๆ
พูดถึง ไอ วี อาร์ นิดนึงนะฮะ
ครับ
ถามว่าชื่อเต็ม ไอ วี อาร์ ชื่ออะไรผมก็จำไม่ได้นะฮะว่ามันชื่ออะไร
<chuckles>
แต่ว่าผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ต้องเคยใช้แน่ๆ หลายคนที่ฟังอยู่ต้องเคยใช้
อือๆ
ไอ้หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์น่ะจำได้ไหมฮะ
อืม ๆ อ๋อหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์
เนี่ยเนี่ยมันเป็น
อืม
ผมว่าคนไทยน่าจะคุ้นเคยไม่ว่าจะเป็นหวยมวยบอลเนี่ยนะฮะ
<chuckles> ครับ
ไอ วี อาร์ เนี่ยโทรกันบ่อยสมัยก่อนสมัยก่อนนะฮะ
เออ ๆ ๆ ครับพี่ จริง <chuckles>
ในบทความนี้เขาก็บอกว่าลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ได้เหมือนไม่ได้ชอบแล้วนะฮะ
อืม ๆ
ระบบตอบรับอัตโนมัติหรือ ไอ วี อาร์ เนี่ยแบบเดี๋ยวนี้เขาเขารู้สึกว่ามันไม่มันไม่สามารถที่จะตอบสนองเราได้แบบทันทีทันใด
อืม อืมจริง
นะครับ ผมมาเล่าตัวอย่างให้ฟังละกันเนี่ยกลับมาที่หวยมวยบอลเลยนะฮะ
ครับผม
สมัยก่อนถ้าจะถามว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยแมนยูเนี่ยนะฮะเตะเข้าไม่เข้าได้สกอร์เท่าไหร่เนี่ยโทรไปเลยครับหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์
<chuckles>
blah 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 นะฮะ
<chuckles> ครับ
ฮัลโหลนี่เป็นระบบอัตโนมัติของพรีเมียร์ลีกนะฮะ
อืม
เอ่อต้องจะทราบ A ทราบ B ทราบ C บอกว่าสมมติว่ากด A อ่ากดหนึ่งพูดผิดนะฮะกดหนึ่งนะฮะเพื่อไปดูผลสกอร์ล่าสุดอ่ะผมกดหนึ่งปุ๊บนะฮะอ่ะกดหนึ่งเสร็จเรียบร้อยเลือกทีมที่คุณชอบนะฮะแมนยู
<chuckles> โอ้โฮ
สิบเอ็ดอ่ะแมนยูกดสิบเอ็ดผมกดสิบเอ็ดอีกนะฮะสมมตินะฮะอันนี้นะฮะแล้วคราวนี้มันถึงจะมาบอกได้ว่าเมื่อคืนได้อะไรไปคือเตะชนะไม่ชนะสกอร์เท่าไหร่ใช่ไหมฮะ
ครับ อืม อืม อือๆๆ อืม
แต่ถ้าแชทบอท เมื่อคืนพิมพ์เลยฮะ เมื่อคืนแมนยูชนะหรือแพ้สกอร์เท่าไหร่
อืม
โป๊ะเอาตอบกลับเลยไง
อืม เออจบละอืม
เห็นไหม โอ้โห เรียกได้ว่ามันลดระยะเวลาที่กว่าเราจะไปได้คำตอบเนี่ย เยอะมาก
จริงแล้วผมว่ายุคยุคนี้เราถนัดการแชทมากกว่าการโทรมั้งพี่
จริงครับ
ไหมถ้าคือคือมันต้องแบบถ้าเราจะโทรหาใครต้องคือมันต้องต้องมีเรื่องอะแบบอะไรสักอย่างที่อาจจะแบบเออเร็วต้องการด่วนนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราแชทก็คือแบบเราก็เราแชทกันเป็นธรรมชาติมากกว่านะในความคิดผมตอนเนี้ยอืมส่วนตัวผมเห็นด้วยมากๆคือเวลาเราอ่านพี่ติมันเราอ่านเราสแกนนิดนึงเราพอรู้แล้วว่ามันมันคือความหมายของคำมันคืออะไรอย่างเงี้ยคือพูดง่ายๆเราเราอ่านเนี่ยมันเร็วกว่าฟังเยอะอืม
เห็นด้วย อ่า จริงครับ จริง
ก็ข้อเก้านี้ก็อาจจะลองปรับดูได้ครับผม
ได้ครับ อ่ะ มาที่ข้อสุดท้ายนะครับ
ครับ
Better Chatbot Support นะฮะ equal คือเท่ากับนะฮะ
อืม
higher customer happiness โอ
โอ้
นะฮะ
้
เขาบอกว่ามันเป็น เขาเรียกว่าการให้บริการแชทบอทเนี่ยมัน มันดีกว่า มันทำให้ลูกค้าเนี่ยมี
อืม
มีความสุขนะฮะ
อืม
ในการรับบริการนะครับ
อ่า
ข้อมูลจาก Forbes นะฮะ
อืม
สามในห้าของ Millennial นะฮะ คนยุคเราไหมฮะ Millennial นะฮะ
ใช่เป็นยุคพวกเราเนี่ยอืม
ได้เคยใช้งานแชทบอทนะฮะ มันหมายความว่าลูกค้ากลุ่มเนี้ยจะสะดวกแล้วก็โอเคกับการใช้แชทบอท คือเหมือน เหมือน familiar ไหม
เออจริงสามในห้าเยอะนะโอ้ก็คือ
นะฮะ เยอะ เกินครึ่ง เกินครึ่งชนะแล้ว
เออเกินครึ่งของ millennial เนี่ยคนยุค millennial เคยใช้แชทบอทอืม
ครับ ทุกคนแบบว่ามันเป็นเรื่อง normal ของพวกเราอะนะฮะในการแชทไปแล้วนะฮะ
อืมอืมอืม ครับ
ซึ่งเมื่อเราลองเอาแชทบอทเนี่ยมาใช้แล้ว เขาแนะนำว่าให้ลองตรวจสอบด้วยว่าแชทบอทของคุณที่มาให้บริการลูกค้าอยู่เนี่ย
อืม
ดีขึ้นจริงไหม คือแบบเหมือนเก็บผลน่ะนะฮะ เก็บ feedback
อ่าอ่าตรวจสอบหน่อยอืม
นะฮะ ผ่านการวัดคะแนนความพึงพอใจ หรือว่าจะเป็นการแบบหาตัวชี้วัดอะไรบางอย่างเนี่ย
อืมอืม
เพื่อที่มาตัวชี้วัดว่า เอ๊ะ หลังจากที่ลูกค้ารับบริการผ่านแชทบอทแล้วเนี่ย เขาชอบหรือไม่ชอบนะฮะ
อืม อืมอืม อืมอืมก็คือเหมือน
มันดีขึ้นไหม
เหมือนต้องวัดผลนิดนึงสิ่งที่แชทบอทเอ่อเราเราลงทุนกับแชทบอทไปเนาะก็อาจจะวัดผลกันด้วยอืม
ครับ ไม่แน่นะ มันของ เอ่อ ธุรกิจของคุณมันอาจจะมากกว่าที่ Forbes สรุปมาว่า สามในห้า คุณอาจจะเป็น สี่ในห้า ห้าในห้า ก็ได้
อ่าสุดยอดโอเค
นะฮะ นั่นก็คือ สิบ ข้อของเรานะฮะ
อืมแล้วก็เดี๋ยวผมจะแปะเอ่อตัวลิงก์ของบทความเข้าไปด้วยนะครับถ้าใครอยากจะไปอ่านเพิ่มเติมก็ไปดูที่ description ได้สุดท้ายก็ฝากติดตาม Podcast นะครับกด subscribe ตามช่องทางที่คุณฟังอยู่ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น SoundCloud นะครับ
อืม
YouTube Spotify แล้วก็ Apple Podcast นะครับผม
ว้าว
โอเคก็ อี พี นี้มีประมาณนี้เนาะพี่ตีนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่
ครับผม
อี พี หน้าครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ